ไอ้เบ๊นมึงเสร็จแล้วยังวะ
อันหนึ่งมาแล้วมาไม่เตรียมของอ่ะ
ก็เตรียมแล้ว
โอ้โหตายห่าแล้วมาตี 1เครื่องออกตี 2ลืมอะไรวะคุณลืมอะไรวะลืมของสำคัญอ๋อหมวก
หมวก
ใส่ก่อน อาม่าเห็นกระเป๋าเดินทางป่ะ
ก็มึงเอากระเป๋าลากเข้าไปแล้วเราจะหาอะไรอ่ะ
โอ้อยู่ในมือกู มา เอาไม้จิ้มฟันไปใช้ที่เมืองจีนไหม
มึงเอาไปหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ยตายละ
มึงเนี่ยใช้เวลาที่มึงจะมาเล่นอะไรเหรอ
อาม่านี่ไม่ได้เล่นไลน์นะนี่เข้าแอปเรียก Uber อยู่ ว้าว นี่แหละเรียก Uber ผ่านแอปเดี๋ยวมา นี่เรียกตี 1กว่ามันยังมาถึงนี่ซอยลึกขนาดนี้ยังมาถึงหน้าบ้านไม่ต้องไปเรียกปากซอยให้น่ากลัวด้วย โอ้โหแม่งเหมือนในหนังเลยกูกดปุ๊บมาปั๊บ
มายังไม่รู้
อ๋อไม่ใช่มานั่นรถลูกชิ้นรอแป๊บนึงมามันเขียนแล้วไม่เกิน5 นาทีนี่ก็4 นาทีกว่าโอ้โหมาไวมันโกหก
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
ครับมาจากอูเบอร์ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผม
โอ้โห เร็วอย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับผมเดี๋ยวเอากระเป๋าขึ้นรถเลยนะครับ
จ้าจ้าจ้าหนูช่วยที
โอ้โห อาม่าสุดยอด เอากระเป๋าไปละอย่างนี้เราสบายใจ
ไป
ล็อกบ้านไปขึ้นนอนกัน ไปมัวแต่คุยกันน่ะเนี่ยแล้วชิบหายไปจีนนะใบแค่นี้ อาม่านี่เราไปประเทศอะไรนะ
ไปซัวเถา
ไปจีนไหมเหรอ ไปทำอะไรอะ
ไปไหว้พระ
ทำธุรกิจไหมเหรอเดี๋ยวนะโทษนะเราไปงานเดียวกันมั้ยเนี่ยมาพร้อมยังจะได้ให้พี่เขาออกตัวเลย พี่ไปสุวรรณภูมิพี่ มาแล้วนี่ตายหาแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปทันไหมเนี่ย
ทันครับผมใช้ GPS ศึกษาเส้นทางมาหมดแล้วครับ
ว้าว
เดี๋ยวเราเข้าบางนาแล้วออกกิ่งแก้วครับยิงยาวเลยครับรถไม่ติด50 นาทีถึงแน่นอนครับ
ไปเองครับเนี่ยพี่
ครับ
งั้นลุยเลยครับพี่
ไอ้เบ๊นกูว่ามันแน่เหมือนกันนะ
เอาแน่เลย50 นาทีรู้ขนาดเนี้ย
50 นาที ถ้าส่งช้า15 นาทีนะกูกินฟรีนะ
ไม่ใช่พิซซ่า แล้วนี่เราไปประเทศจีนนี่เราจะไปทำอะไรเนี่ยฮะ
จะไปทำธุรกิจนะไปลงสัก1,000 ล้าน
1,000 ล้าน
ใช่
อย่าบอกนะว่ามาจะไปขายเคฟญี่ปุ่นน่ะ
แค่พ่อมึงกันสินะ
นี่แล้วเงิน1,000 ล้านนี่จะเอาไปตกลงไปทำอะไรกันแน่เนี่ย
จะไปดูเรื่องอสัง
อ๋ออสังหาริมทรัพย์
อสังกระทางไหมจ๊ะ
สังฆทานนะขายที่กรุงเทพก็ได้จะบินไปจีนเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหคุยกับอาม่านี่แม่งไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ไอ้เบ๊เลย ธุรกิจครั้งนี้นะกูจะเข้าตลาดหลักสี่
หลักทรัพย์เข้าไปทำบ้าในตลาดหลักสี่
เบ๊นไหนเบ๊นไหนมึงอะกวนตีนชิบหายเลยนะ
ผมมาจะคุยกับเบ๊นเลยมากคุยพี่คนขับไหมจะแน่นอน
นายขับไป นายขับเป็นคนที่ไหนนะ
ผมก็เป็นคนทุกที่แหละครับอยู่ที่ไหนผมก็เป็นคนครับ
เออ
<laughs> โดนเล่นสักดอกหนึ่ง <laughs> กวนตีนทั้งคันเลย <laughs> โอ้โหพี่ ถึงแล้วครับยอดที่ตรงเวลาเป๊ะเลยมาอาม่านี่อย่างวันนี้เป็นเรียก อูเบอร์ มาสนามบินเนี่ยนะ ราคาเขาเป็น flat rate ด้วย ราคาสตาร์ทที่350 บาทเอง อย่างถ้าเราเรียกมาเวลาเร่งด่วนก็อาจจะสูงขึ้นอีกนิดหน่อยอะไรก็ว่าไป50 นาทีปุ๊บตีมาเราทันขึ้นเครื่องด้วยอ่ะ
เออ
สุดยอดนะ
ไม่แน่ กูจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง
นี่ถึงสนามบินแล้วยังจะเล่าเรื่องตลกอีกเหรอเนี่ย
แต่กูเล่าไปนะมึงต้องขำนะ
แล้วเรื่องมันขำปะล่ะ
เรื่องนี้ฮาขี้แตกเลย
ฮาชัวร์นะ
ใช่
อ่ะเล่ามาเล่ามา
มึงฟังดีๆนะ
เออฟังอยู่เก็บของมัน
กูลืมเอาพาสปอร์ตมาน่ะ
<laughs>
ตายห่าเลยกู
ตลกจริงๆด้วย
เออ
ไปทำธุรกิจที่ไหนนะ
จะไปที่ซัวเถา
ลงทุนกี่บาทนะ
ลงทุน1,000 ล้าน
1,000 ล้านลืมอะไรมานะ
ลืมพาสปอร์ต ตายห่าเลยกู
เห็นไหมครับเรียกพี่ Uber มารับเนี่ยไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆครับยิ่งตอนนี้มีรหัสโปรโมชั่น Airport BKK รับส่วนลด100 บาทครับเฉพาะผู้ใช้ใหม่ที่เดินทางไปกลับจากสนามบินในกรุงเทพนะฮะใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง30 เมษายนนี้ครับ